นี่ กะสิ สุดยอดเลยนะคะคันเฮาขยันคือบ่ทันผ่านเด้เนาะค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆเฮาผ่านแล้ว กะสิ บ่ค่อยนะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยายเนตรก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆคือกันเนาะค่ะ บ้านยายเนตรกับฝนกำลังตกเนาะค่ะฝนกำลังตกช่วงนี้เนาะค่ะขยันหมั่นเพียรนะคะ เป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จนะคะ ก็ บ่ได้ออกไปหาคอนเทนต์ทางใดเลยเนาะค่ะก็พูดคุยกับพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆที่บ่ทันได้ผ่านก็ขยันหมั่นเพียรนะคะ เป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จนะคะ ยายเนตรก็ขอพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายเนตรเสมอมานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะสู้ๆนะคะ ช่วงนี้เพิ่นกำลัง เฮ็ดให้ ได้เนาะค่ะประสบความสำเร็จอีหลีนะคะ คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่คันเฮาขยันนี่ ขยันดูแลนี่ผลผลิตออกมาสิกะ ผลผลิตออกมาก็สิบ่ดีพอสมควรนะคะนี่ล่ะนะคะก็คือการเป็นดีแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าคันเฮา คือดำนานะคะดำไว้แล้วเฮาบ่ไปสนใจอัดน้ำอัดหนองใส่บ่ไปดูแลบ่ไปใส่ ปุ๋ยใส่หยังให้จังซี่กะ ผลผลิตออกมาก็สิบ่ดีพอสมควรนะคะนี่ล่ะนะคะก็คือการเป็น นะคะหลายท่านหลายคนนะคะแล้วก็โบนัสสิเป็นเพชรสีชมพูก็มีเนาะค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ เพื่อนๆที่เพิ่นผ่านแล้วก็ขอเป็นกับท้อได้แต่อย่าถอยเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านแล้วกว่าเฮาสิผ่านมาได้ก็ใช้เวลาบ่แม่นน้อยๆนะคะเฮาก็ขยันมาได้เนาะค่ะพอเฮาผ่านแล้วคันเฮาขยันคือบ่ทันได้ผ่าน นะคะหลายท่านหลายคนนะคะแล้วก็โบนัสสิเป็นเพชรสีชมพูก็มีเนาะค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ เพื่อนๆที่เพิ่นผ่านแล้วก็ขอเป็นกับ ได้เนาะค่ะประสบความสำเร็จอีหลีนะคะคือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่คันเฮาขยันนี่ ขยันดูแลนี่ผลผลิตออกมาสู้ๆเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะที่บ่ทันได้ผ่านนะคะก็เป็นจังได้ก็สิเป็นมื้อของเฮาจักมื้อนึงนะคะคันเฮาขยันนี่ มีเวลาจังซี่นะเนาะค่ะ ผ่านแล้วก็สิบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคือแต่บ่ทันได้ผ่านเนาะค่ะคันเฮาเฮ็ดคือ ตอนบ่ทันได้ผ่านนี่ ก็สิ ยายเนตรก็ขอพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายเนตรเสมอมานะคะมีรายได้ <laughs> กลางอากาศอีหลีเนาะค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้ ก็สิ สุดยอดเลยเนาะค่ะคันเฮาขยันคือบ่ทันผ่านเด้เนาะค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆเฮาผ่านแล้ว ก็สิ บ่ค่อย ยายเนตรก็ขอพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายเนตรเสมอมานะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ โอ้แต่งตัวก็บ่เรียบร้อย <laughs> พบกับยายเนตรปลูกกะเล็ดเช่นเคยนะคะ ผ่านก็หลายอยู่เนาะค่ะ ผ่านพี่ๆน้องๆของเฮาก็บ่อยแต่ครบ 60,000 นาทีก็ผ่านเลยก็มีเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ได้โบนัสกันหลาย สู้ๆเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ที่บ่ทันได้ผ่านนะคะ ก็เป็นจั่งใดก็สิเป็นมื้อของเฮาจักมื้อหนึ่งนะคะ คันเฮาขยันนี่ ผ่านก็หลายอยู่เนาะค่ะ ผ่านพี่ๆน้องๆของเฮาก็บ่อยแต่ครบ 60,000 นาทีก็ผ่านเลยก็มีเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ได้โบนัสกันหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยายเนตรก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆคือกันเนาะค่ะ บ้านยายเนตรก็ฝนกำลังตกเนาะค่ะ ฝนกำลังตกช่วงนี้เนาะค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอยเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านแล้วกว่าเฮาสิผ่านมาได้ก็ใช้เวลาบ่แม่นน้อยๆนะคะ เฮาก็ขยันมาได้เนาะค่ะ พอเฮาผ่านแล้ว คันเฮาขยันคือบ่ทันได้ผ่านดีแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าคันเฮาคือดำนานะคะ ดำไว้แล้ว เฮาบ่ไปสนใจ อัดน้ำอัดหนองใส่ บ่ไปดูแล บ่ไปใส่ปุ๋ยใส่หยังให้จั่ง ยายเนตรก็ขอพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายเนตรเสมอมานะคะ สิกะ ผลผลิตออกมาก็สิบ่ดีพอสมควรนะคะ นี่ล่ะนะคะ ก็คือการเป็นมีรายได้กลางอากาศทุกท่านทุกคนอยู่นะคะ บ้านยายเนตรก็คั่วมาได้หลายท่านหลายคนอยู่นะคะ ยายเนตรเห็นนะคะ มีอีหลีนะคะ มีเงิน มีเวลาจั่งซี้นะเนาะค่ะ ผ่านแล้วก็สิบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด คือแต่บ่ทันได้ผ่านเนาะค่ะ คันเฮาเฮ็ดคือตอนบ่ทันได้ผ่านนี่ ก็สิสู้ๆเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ที่บ่ทันได้ผ่านนะคะ ก็เป็นจั่งใดก็สิเป็นมื้อของเฮาจักมื้อหนึ่งนะคะ คันเฮาขยันนี่ ครีเอเตอร์คือกันเนาะค่ะ คันเฮาขยันนะคะ ต้องประสบความสำเร็จจักมื้อหนึ่งนะคะ ต้องประสบความสำเร็จ อันนี้ยายเนตรก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน มีรายได้ <laughs> กลางอากาศอีหลีเนาะค่ะเพื่อนๆนะคะ ยายเนตรก็ขอพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายเนตรเสมอมานะคะ ได้เนาะค่ะ ประสบความสำเร็จอีหลีนะคะ คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ คันเฮาขยันนี่ ขยันดูแลนี่ ผลผลิตออกมา ก็บ่ได้ออกไปหาคอนเทนต์ทางใดเลยเนาะค่ะ ก็พูดคุยกับพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆที่บ่ทันได้ผ่านก็ครีเอเตอร์คือกันเนาะค่ะ คันเฮาขยันนะคะ ต้องประสบความสำเร็จจักมื้อหนึ่งนะคะ ต้องประสบความสำเร็จ อันนี้ยายเนตรก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน ครีเอเตอร์คือกันเนาะค่ะ คันเฮาขยันนะคะ ต้องประสบความสำเร็จจักมื้อหนึ่งนะคะ ต้องประสบความสำเร็จ อันนี้ยายเนตรก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน มีเวลาจั่งซี้นะเนาะค่ะ ผ่านแล้วก็สิบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด คือแต่บ่ทันได้ผ่านเนาะค่ะ คันเฮาเฮ็ดคือตอนบ่ทันได้ผ่านนี่ ก็สินะคะ หลายท่านหลายคนนะคะ แล้วก็โบนัสสิเป็นเพชรสีชมพูก็มีเนาะค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็เพื่อนๆที่เพิ่นผ่านแล้วก็ขอเป็นกำลังดีแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าคันเฮา คือดำนานะคะ ดำไว้แล้วเฮาบ่ไปสนใจ อัดน้ำอัดหนองใส่ บ่ไปดูแล บ่ไปใส่ปุ๋ยใส่หยังให้ จั่งผ่านก็หลายอยู่เนาะค่ะ ผ่านพี่ๆน้องๆของเฮาก็บ่อยแต่ครบ 60,000 นาทีก็ผ่านเลยก็มีเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ได้โบนัสกันหลายเด้อเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ท้อได้แต่อย่าถอยเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านแล้ว กว่าเฮาสิผ่านมาได้ก็ใช้เวลาบ่แม่นน้อยๆเนาะค่ะ เฮาก็ขยันมาได้เนาะค่ะ พอเฮาผ่านแล้ว คันเฮาขยันคือบ่ทันได้ผ่าน ครีเอเตอร์คือกันเนาะค่ะ คันเฮาขยันนะคะ ต้องประสบความสำเร็จจักมื้อหนึ่งนะคะ ต้องประสบความสำเร็จ อันนี้ยายเนตรก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนี่ ก็สิสุดยอดเลยเนาะค่ะ คันเฮาขยันคือบ่ทันผ่านเด้เนาะค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆเฮาผ่านแล้วก็สิบ่ค่อย สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ โอ้ แต่งตัวก็บ่เรียบร้อย <laughs> พบกับยายเนตรปลูกกะเล็ดเช่นเคยนะคะ <coughs> นะคะ หลายท่านหลายคนนะคะ แล้วก็โบนัสสิเป็นเพชรสีชมพูก็มีเนาะค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็เพื่อนๆที่เพิ่นผ่านแล้วก็ขอเป็นกับท้อได้แต่อย่าถอยเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านแล้ว กว่าเฮาสิผ่านมาได้ก็ใช้เวลาบ่แม่นน้อยๆเนาะค่ะ เฮาก็ขยันมาได้เนาะค่ะ พอเฮาผ่านแล้ว คันเฮาขยันคือบ่ทันได้ผ่าน สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ โอ้ แต่งตัวก็บ่เรียบร้อย <laughs> พบกับยายเนตรปลูกกะเล็ดเช่นเคยนะคะ <coughs> ได้เนาะค่ะ ประสบความสำเร็จอีหลีนะคะ คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ คันเฮาขยันนี่ ขยันดูแลนี่ ผลผลิตออกมานี่ ก็สิสุดยอดเลยเนาะค่ะ คันเฮาขยันคือบ่ทันผ่านเด้เนาะค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆเฮาผ่านแล้วก็สิบ่ค่อยมีรายได้กลางอากาศทุกท่านทุกคนอยู่เนาะค่ะ บ้านยายเนตรก็คั่วมาได้หลายท่านหลายคนอยู่นะคะ ยายเนตรเห็นนะคะ มีอีหลีนะคะ มีเงิน ก็บ่ได้ออกไปหาคอนเทนต์ทางใดเลยเนาะค่ะ ก็พูดคุยกับพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆที่บ่ทันได้ผ่านก็บ่ได้ออกไปหาคอนเทนต์ทางใดเลยเนาะค่ะ ก็พูดคุยกับพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆที่บ่ทันได้ผ่านก็บ่ได้ออกไปหาคอนเทนต์ทางใดเลยเนาะค่ะ ก็พูดคุยกับพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆที่บ่ทันได้ผ่านก็ สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ โอ้ แต่งตัวก็บ่เรียบร้อย <laughs> พบกับยายเนตรปลูกกะเล็ดเช่นเคยนะคะ <coughs> นี่ก็สิสุดยอดเลยเนาะค่ะ คันเฮาขยันคือบ่ทันผ่านเด้เนาะค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆเฮาผ่านแล้วก็สิบ่ค่อย สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ โอ้ แต่งตัวก็บ่เรียบร้อย <laughs> พบกับยายเนตรปลูกกะเล็ดเช่นเคยนะคะ <coughs> ยายเนตรก็ขอพูดคุยกับพี่ๆน้องๆหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายเนตรเสมอมานะคะ ได้เนาะค่ะ ประสบความสำเร็จอีหลีนะคะ คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ คันเฮาขยันนี่ ขยันดูแลนี่ ผลผลิตออกมา ก็มีเพื่อนๆหลายท่านหลายคนนะคะ ที่คว้ามาได้นะคะ รายได้บนอากาศนะคะ มีจริงๆนะคะ ก็ความขยันของเฮานี่แหละเนาะค่ะ มีรายได้กลางอากาศทุกท่านทุกคนอยู่นะคะ บ้านยายเนตรก็คว้ามาได้หลายท่านหลายคนอยู่นะคะ ยายเนตรเห็นนะคะ มีอีหลีนะคะ มีเงินผ่านก็หลายอยู่นะคะ ผ่านพี่ๆน้องๆของเฮาก็บ่อยแต่ครบ 60,000 นาทีก็ผ่านเลยก็มีเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ได้